บ่มี ให้เขาหาให้อยู่ก็บ่มีคือกัน แน่ๆ ดับ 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 โอ้ ทางไปนาครับ ทางไปนา บรรยากาศยามเย็นครับ เย็น อยู่ในดงในป่า โรคภัยบ่มีเด้อครับ ถ้าแม่นอากาศร้อนก็ย่างเข้าป่าเข้าดงนะครับ โอ้ คนไปนอนไฮ่นอนนาเด้ครับ ทางลงนี่เป็นทางลงไปนานะครับ ชาวบ้านเขาจะไปนอนนา มีบ้าน มีบ้านแล้วก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่งนะครับ ค่ำแล้ว ข้าวแลงกับหยังน้อพี่น้องเอ้ย อยู่นำดงนำป่าก็มีเห็ด มีไข่มดแดง บ่ต้องไปซื้อ นึ่งข้าวฮ้อนๆ ไผอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยเบิ่งคลิปนี้คิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ โทรหาพ่อหาแม่แหน่เด้อ ส่ำนี้ล่ะครับ จั่งพ้อกันใหม่